skill ของดอกไม้กินคนนะครับ
ใครมันจะไปรู้เหลือเชื่อ
ไม่พร้อมแล้วก็ก็
ศึกท้าดวล Summoners มินิเกมไฮไลท์ พบกับ สี่ หนุ่มสุดเฟี้ยว ทั้ง สี่ ท่าน ปิมคุง พี่แซนเซลา พี่ฮง เค เอฟ ซี และพี่นัทโย mobile ลูเปอร์ เกมที่ หนึ่ง หนูชื่อไร ทีมงานจะเปิดภาพ monster โดยผู้เล่นมีเวลา ห้า วินาทีในการตอบชื่อก่อนปลุกพลังให้ถูกต้อง
หูไว้ก่อนครับสองทั้งมือ
มือจับติ่งหูสิโอเค
พร้อมแล้วก็
คุณน่ารักเลยใครแคปนะมึง
ไวกิ้งครับ
ไวกิ้งนะครับไวกิ้งนะครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับกับไวกิ้ง
เอ๊ได้หนึ่งแต้มแล้ว
เชียร์แล้ว
ปิมเครียดแล้วปิมเครียด ชาร์เจอร์ชาร์ก
โอ้โหยงแม่น
แอบแอบไปท่องมาใช่ไหมตอนนี้
ถูกต้องนะครับ
ผมไม่รู้ผมแข่งกับใครเนี่ยโอ้โหเหลือเชื่อ
เกมที่ สอง ใช่หมือไล่ ทีมงานจะเปิดคำถาม โดยผู้เล่นมีเวลา สิบ วินาทีในการเลือกตอบ จริง หรือหลอก
ชื่อเกมที่พวกเราเล่นอยู่ทุกวันนี้ก็คือ Summoner Wars Sky Arena ใช่หรือไม่ครับ
ตามชื่อด้านบนจอเลยค่ะ
จริงหรือหลอก
ถูกต้องไหม จริงหรือหลอก
ใช่ปะวะ
สี่
ทำไปอ่ะ
สาม
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับ
หลอกใช่ไหมหลอก
หลอกนะครับหลอกเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
ถูกต้องนะคะต้องเป็นอะไรคะต้องเป็นอะไรคะ
ต้องเป็นต้องเป็นอะไรครับอ่ะเป็นผมต้องเป็นอะไรครับ
มันมันมันไม่มีมันไม่มีสองยึกอ่ะมันไม่มีเขี้ยวหนูใช่ไหม
เออไม่ใช่ไม่ใช่ครับมันคือ
โหน่าผิดนะเนี่ยคนนี้น่าปล่อยให้โดน
เรียกว่าดวงล้วนๆเรียกว่าเทียบเทียบแบบดวงล้วน
ต้องมี S นะครับส่วน War จะไม่มี S
ใช่ตัว S เป็น Summoner ค่ะคำถามของพี่แซนก็คือรางวัล login รายเดือนเราจะได้คัมภีร์สามธาตุอย่างละใบในการ login ครั้งที่สิบแปดใช่หรือไม่คะ
จริงหรือหลอกครับ
จำได้วะเอาจริงจะจำได้ถามจริง
หลอกคะจริงหรือหลอก
วันที่สิบแปดจะได้สามธาตุอย่างละใบใช่หรือไม่
ใครจะไปรู้เนี่ยจริงจริงนะ
จริงนะครับ
ผิด
จริงนะครับจริงเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
นี่ถือว่าคนดวงดีนะผมจำไม่ได้นะ
เกมที่ สาม วันวานยังหวานอยู่ ทีมงานจะเปิดภาพกิจกรรมที่ผ่านมาของเกม และคำถามเกี่ยวกับกิจกรรมนั้นๆ โดยผู้เล่นมีเวลา สิบห้า วินาทีในการตอบคำถาม
รายการ The Scroll เป็นรายการที่เหล่า caster คนดังมาแข่งกันเปิด scroll ให้เอ่อหา monster ห้าดาวใช่หรือไม่คะ
จับเวลาครับ
ไม่ใช่ครับ
นี่
ไม่ใช่เป็นรายการเกี่ยวกับอะไรพี่พี่รันโย
วิเคราะห์อ่าพวก เอส ดับเบิลยู ซี ครับผมโชคดีจัง
ทุกคนได้นะครับเป็นคำตอบที่
สอง
หนึ่ง
หนึ่งเฮ้ยเป็นไรเป็นไร
เป็นอะไรคำตอบที่
อ้าวไม่ใช่ล่มเหรอเดาว่าล่ม
เออล่ม
ไปสิครับผม
พี่โอ๋งไป
ไปนั่งอยู่กับผมเนี่ย
ผม
แจก
แต่มันได้ standee ด้วยนะแต่มันไม่ได้ทุกคนใช่ไหม
ใช่
อันนี้เป็นปลาเป้ามั้ง
ช่องแชทบอกว่าได้กินหมูกระทะ
ได้กินหมูกระทะ
เริ่มเกลียดล่มแล้วเนี่ย
เกมที่ สี่ อ่านปากของฉันนะ ทีมงานจะขึ้นวิดีโอที่พูดชื่อ monster พร้อมรูปคำใบ้ monster โดยวิดีโอจะพูด สาม ครั้ง ผู้เล่นสามารถตอบได้ สอง ครั้ง หากตอบถูกในครั้งแรกจะได้คะแนน สอง คะแนน และหากตอบถูกในครั้งที่ สอง จะได้ หนึ่ง คะแนน
เดี๋ยว เออ นี่ไงเห็นรูปแล้วจะรู้เลย โอ้โห
ผมรู้มันแต่ผมไม่รู้ชื่อมัน
เดียวเดียวเลยเนี่ยเดียวเดียวเลย เดียวเดียวเลยตัวเดียวเลยเนี่ย
ไอ้วะ
เออ
กี่กี่พยางค์มีใครใบ้ได้บ้าง
มีตัวเดียวในเกมเลย
เอาขยเยเอาขยเยเลย
ใครเย
ยากมันยาก
ขย
อะไร
อะไม่ใช่
ยังไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวดูรอบสองเนาะ
นี่ต้องไป
อีกทีอีกทีดูไปดีครับ
ดู
อ่ะ
มันยากอ่ะ
อ่ะ
ไอ้ยอ่านเองจำชื่อไม่ได้เลยวะอะไร
อะไรเนี่ยเนี่ยเหรออะไรเนี่ย
ไม่ว่าดูป่าครับอะไรเนี่ยเมื่อกี้บอกอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ยอะไรอะไรเนี่ยคืออะไรวะ
มันมีตัวเดียวในเกมเลย ตัวแจกด้วยเอานั้นน่ะ
รู้เขาแจกแต่ไม่รู้ชื่อ
ไม่รู้ชื่อไม่รู้ชื่อยังไงสิ
อ่ะโอ้ไม่รู้เว้ยไวอาก้ามั่วเลยแม่ง
ไวอาก้า
ไอ
สวยสวย
ชื่ออะไรนะ
ไอกา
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 โอ้
โอ้โห
โอ้โห
ง่ายอ่ะ
เห็นเงาก็จำได้แล้วนะจูโน่
จูโน่นะครับจูโน่นะครับจูโน่นะครับ
ทำไมพี่แซนได้ข้อง่าย
เออมันสุ่มใช่ไหม
มัน
ผิดตรงไหน
ใช่ไหม
นะ
โอเค
แล้วแล้วผมเนี่ยผมอะผม
สุ่มอ่ะ
เดี๋ยวนะได้ข้อง่ายแล้วผิดตรงไหน
มันสุ่มอ่ะ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับจูโน่นะครับไม่ไม่ต้องคอมเมนต์ได้แปลกๆมาจูโน่นะครับคอมเมนต์ไม่ได้แปลกๆไม่ต้องขึ้นมานะครับ
ภาษาไทยมันเขียนว่าอะไรเนี่ยรู้มากเลย
V E R E S S A
เราหยุดให้นะครับเพราะภาษาอังกฤษเขียนอย่างนั้นได้เหมือนกันนั่นเองนะครับนะก็คือตัวอ่าเบรดแดนเซอร์มืดนั่นเอง
อะไรอะที่แวร์ก้าผมไม่ได้ดูดิคุณผู้ชมผมต้องรังแกคุณผู้ชมของแชทแล้ว
สรุปคะแนน พี่แซนเซลา สามารถรักษาความสม่ำเสมอเก็บคะแนนไปถึง ยี่สิบ คะแนน โดยมีคะแนนสูงสุดเป็นอันดับหนึ่ง ส่วนพี่นัทโยอาศัยความมูเตลูที่แสนดวงดี เก็บคะแนนไป สิบหก คะแนน เข้ามาเป็นผู้ชนะอันดับสอง ส่วนพี่ฮงพลาดเกมที่ สาม ไป ได้คะแนนไปที่ สิบห้า คะแนน เท่าๆกับปิมคุง ยูทูบเบอร์สุดหล่อสายฮายินดีกับพี่แซนเซลา ที่โชว์ความรอบรู้ได้คะแนนรวมไปเป็นอันดับหนึ่ง และพี่นัทโยที่ได้คะแนนเป็นอันดับที่สอง เย่เย่เย่
ค่ะ
วันนี้พวกผมทั้งหกคนนะครับ ต้องคงต้องขอลาไปก่อนละกันนะครับผม
ใช่โอเค
ครับผมไปแล้วครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ
เตรียมพบกับแขกรับเชิญทางบ้าน และเหล่า caster ชื่อดังที่จะมาร่วมสนุกกันใน อี พี สาม เร็วๆนี้นะ